ถ้าเขาถามว่าหนูควรจะทำยังไง ถ้าวันนี้เขาเห็นความจริงที่มันชัดเจนมากขนาดนั้น แล้วรู้สึกไม่อยากอยู่ แล้วพอตอนแยกออกมาก็อยู่เองได้นี่หว่าเลี้ยงลูกก็ได้ตังค์ก็หาได้ ในอีกมุมคือเขาได้ชีวิตเขากลับคืนมาจริงๆนะ มันจะมีบางช่วงนะฮะในชีวิตคู่ที่มีปัญหา แล้วไม่สามารถแก้ได้อาจจะต้องใช้วิธีการแยกกันอยู่ ซึ่งการแยกกันอยู่มันมีประโยชน์อยู่ในนั้นครับ สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ในเชิงจิตวิทยาความรัก และพฤติกรรมทางความคิดของมนุษย์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายนะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดกับทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพการประชุมทีมโค้ชของผมนะฮะซึ่งเรามีกันทุกสัปดาห์และดึงคำถามที่มันสามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ ลองฟังกันดูครับ
คือสามีหนูมีเมียน้อยค่ะ หนูเพิ่งจับได้ประมาณ1 เดือนที่แล้วค่ะ แต่สามีหนูเขาบอกว่าเขาสงสารผู้หญิงคนนั้นค่ะ และเขาก็รักหนูค่ะ เขาเลือกครอบครัว หนูก็ไปจับได้ว่าสามีเขาก็บอกผู้หญิงคนนั้นค่ะ ว่าเขาอะเลือกทางนู้น แต่ว่ายังต้องดูแลครอบครัวอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ามีภาระอะไรเงี้ยค่ะคุณเมียน้อยค่ะ
ครับ
เขาก็พยายามแบบยึดสามีหนูไว้ค่ะ หนูก็ดักสามีทุกทางค่ะ เอาลูกมาเป็นข้ออ้าง เพราะสามีหนูรักลูกมาก
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่หยุดค่ะ เขาคุยไลน์กันทุกวันนะคะ
ครับ ครับ
หนูอะเปลี่ยนนิสัยทุกอย่างแล้วนะคะโค้ช เอาใจใส่เขาดูแลเขาดีกว่าเดิม พยายามเข้าใจเขาทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ในใจหนูอะค่ะ พอรู้ว่าเขามีคนอื่นอะหนูก็เหมือนจะไม่เต็มร้อยกับเขาค่ะ จะตัดใจหนูก็ยังตัดไม่ได้ค่ะ แล้วพอหนูบอกให้เขาอะตัดจากคนนู้นเขาก็ไม่ตัดอยู่ดีค่ะโค้ช คือหนูดูไลน์เวลาที่เขาคุยกันนะคะ ผู้หญิงคนนั้นอ้อนสารพัดเลยค่ะ เขาอ้อนมาหนูก็อ้อนด้วย หนูก็ใช้กลยุทธ์อะไรเงี้ยค่ะหนูดูแลถามทุกอย่างเหนื่อยไหมนวดให้อะไรเงี้ย
ใช่
ตอนหลังๆเนี่ยหนูรู้สึกว่าแบบหนูทำอย่างนั้น
ครับ
มันโอเคจริงหรือเปล่า หนูก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ หนูก็เลยออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกว่าต้องหึงหนูอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าแบบเป็นกังวลเวลาหนูไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ ครับครับ
เขาก็เหมือนจะสนใจหนูอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ครับ เออ
คือพยายามทำหลายวิธีค่ะ จนหนูทนไม่ไหวค่ะ หนูบอกเขาว่าแยกกันอยู่เถอะค่ะ แล้วคุณอะไปเคลียร์กับมือที่สามก่อนอะไรเงี้ยพอแยกกันอยู่อะสามีก็เลยบอกว่าเนี่ยเลิกกับเมียน้อยแล้วนะ
เออ
พร้อมจะนับหนึ่งใหม่กับหนูค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูกลับไม่พร้อมแล้วค่ะ หนูต้องทำยังไงดีคะ
เอาคุณจะไปตอบได้ยังไงมาถึงขนาดนี้เรื่องมันใช่ไหมฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะคลี่คลายฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จากสถานการณ์ที่มันเคยยืดเยื้อยืดเยื้อยืดเยื้อมาอย่างเงี้ย มันทำให้แบบน้องผู้หญิงคนเนี้ยเขารู้สึกแบบเหมือนไม่มั่นคงกับความรักอะไรเงี้ยค่ะเขาควรจะแบบจัดการกับข้างในเขายังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องถามเขาดิว่าจัดการเพื่ออะไรเพราะวันนี้เขาบอกเขาเหมือนเขาไม่เอาแล้วเขาก็อาจจะไม่อยากอยู่แล้วไงถูกไหม คราวนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่ถามคนนี้ณวันนี้ มันเกิดการแยกกันจนถึงจุดที่เขารู้สึกแบบเวลาคนแยกกันนะครับเหมือนในคอร์ส 21 day ที่เราสอนเนี่ยพอแยกกันปุ๊บเนี่ยคนที่แยกตัวออกมาจะเริ่มเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นจริงๆความต้องการอาจจะเรื่องหนึ่งที่สามีทำในสิ่งที่เขาทำและความต้องการระดับต่อมาก็คือนี่เราอยู่กับใครมาตลอดวะแล้วพอมองว่าเราอยู่กับใครมาตลอดมันลึกลงไปขนาดที่ว่าเอาเท่าที่ฟังเรื่องเนี่ย ก็เหมือนกับผู้ชายคนนี้ไม่เป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรหรือแบบอาจจะไม่ค่อยมีภาวะผู้นำสงสารทุกคนเลย ไม่อยากให้ทุกคน มีปัญหาก็เลยต้องเอาไว้หมดก็เหมือนกับเป็นคนที่ไม่เด็ดขาดในบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติผู้หญิงคนนี้เขามาเจอความจริงว่าเขาอยู่กับผู้ชายที่ไม่เด็ดขาดเลย จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของผู้ชายได้ชัดเจนแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเริ่มเอาชิบหายนี่กูอยู่กับใครวะเนี่ยอยู่กับคนที่มันไม่โอเคมาตลอดแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วไม่ต้องอยู่สิใช่ไหมถ้าเขาถามว่าหนูควรจะทำยังไงถ้าวันนี้เขาเห็นความจริงที่มันชัดเจนมากขนาดนั้นแล้วรู้สึก ไม่อยากอยู่แล้วพอตอนแยกออกมาก็อยู่เองได้นี่หว่าเลี้ยงลูกก็ได้ตังค์ก็หาได้ในอีกมุมคือเขาได้ชีวิตเขากลับคืนมาจริงๆนะปัญหาของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วแยกออกมาแล้วอยากจะกลับไปเกิดจากคนที่แยกออกมาเนี่ยมองถึงวันที่มันเคยดีๆกันอยู่แล้วเสียดายหรืออาจจะโทษตัวเองว่าเราน่าจะเป็นคนที่ทำให้คนรักของเราเปลี่ยนไปเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะการที่เราเสียดายในวันเก่าๆในอดีตบางทีเราต้องมองว่าเราอะหลอกตัวเองตั้งแต่วันนั้นเลยหรือเปล่าว่าเขาโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นในวันนี้ปัจจุบันเราเห็นตัวตนที่แท้จริงของคนที่อยู่กับเราแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะจริงๆเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วเราเพิ่งมารู้อะ
เหมือนคนเนี้ยที่ไม่กล้าตัดสินใจก็อาจจะเป็นเพราะลูกด้วย
ก็ถ้าเกิดไม่กลับไปลูกก็อาจจะต้องถูกแบ่งเงินในการดูแลให้มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขารู้สึกว่าห่วงลูกเลยต้องการรักษาครอบครัวก็ make sure ถ้ากลับไปก็ทำให้มันเป็นครอบครัวด้วยไงถ้าห่วงลูกนะเพราะคำว่าห่วงลูกมันไม่ได้แค่ห่วงว่าในบ้านจะต้องอยู่กันครบแต่มันต้องห่วงว่าเวลาอยู่กันครบแล้วมันเกิดความรู้สึกและอารมณ์แบบไหนเป็นส่วนใหญ่ในบ้านไงถ้ากลับไปแล้วยังรู้สึกนี่มันเคยนอกใจฉันไม่ให้คุณค่ากับคนแบบนี้ฉันทนอยู่เพราะลูกอันนั้นไม่ควรกลับฮะแต่ถ้ากลับไปก็เหมือนกลับไปเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ทุกอย่างล้างหมดแล้วก็เอากันจริงจังคราวนี้ถือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนให้สอนอะไรเงี้ยก็กลับได้เพราะมันสำคัญมากบางคนแบบห่วงลูกกลัวลูกขาดความอบอุ่นกลัวพ่อแม่ไม่คบกลัวครอบครัวแตกแยกแต่กลับไป อยู่ในสภาพครอบครัวแตกแยกแต่อยู่ด้วยกันอันนั้นมันจริงว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะถ้าเขาฟังอยู่ก็ เอาสิ่งนี้ไปคิดเนาะแท้จริงแล้วคนที่เราเลือกคบมาทุกวันเนี่ยจริงๆเขาคือใครเขาเป็นคนแบบไหนแล้วพอเรารู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้คำถามต่อมาคือแล้วถ้าอยู่กับเขาในอนาคตจะเป็นยังไงถ้าเราอยู่บนพื้นฐานความจริงแล้วคิดจากเหตุและผลคิดจากความเป็นไปได้จากหลักฐานที่เรามีอยู่มันคาดเดาอนาคตได้ครับที่ว่ามองแบบนี้มากกว่าเนาะ ในทุกช่วงและขั้นตอนในการดำเนินชีวิตความรักนะฮะไม่ว่าจะคบกันเลิกกันอยู่ด้วยกันพัฒนาคือในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีวิธีที่ถูกต้องและวิธีคิดที่ถูกต้องเสมอจึงจะสามารถรอดผ่านไปได้ไม่ใช่แปลว่าเขาเป็นแฟนคุณแล้วทุกอย่างจะจบอันนั้นเป็นความเข้าใจผิดถ้าใครต้องการจะมาเรียนรู้นะฮะว่าช่วงไหนขั้นตอนไหนใช้แบบไหนเรามีคอร์สดีๆที่จะสอนทุกท่านเพียงนั่งเรียนอยู่ที่บ้านทาง Facebook และเว็บไซต์นะครับติดต่อทีมโค้ชของผมและสอบถามว่าปัญหาของคุณเหมาะกับคอร์สไหนทางไลน์นี้ครับ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะเรียนไม่เป็นไรผมเข้าใจนะฮะก็สามารถสอบถามคำถามเบื้องต้นมาเรายินดีที่จะตอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็แค่อยากจะบอกสุภาพสตรีทุกท่านที่ follow ผมให้สบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ